สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งอย่างเป็นทางการครับเดี๋ยวเราไปเช็คดวงรายสัปดาห์ด้วยไพ่โหราศาสตร์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอไหว้โหราพยาพิเภกเทวดาพระอาทิตย์อาจารย์ประภาพรคมอาทิตย์รับคำทำนายครับไพ่จะไม่เปลี่ยนคำทำนายของดวงดาวแต่ไพ่จะบอกรายละเอียดของเรื่องราวนะครับคำทำนายของดวงดาวคืออาทิตย์ผ่านจุดต่ำสุดในดวงชะตารอบนี้ไปแล้วนั่นคือคำทำนายครับไปดูไพ่กันนะครับสับไพ่6ครั้งครับ1 2 3 4 5 6โอเคไปคมอาทิตย์ครับเปิดไพ่ดูดาวเช็คไพ่ใบที่1ครับตำแหน่งตนุตนุคือตัวเราครับตนุคือตัวเราไปดูไพ่ใบที่1ไปดูไพ่ใบที่1นะครับตำแหน่งตนุตนุคือตัวเราเปิดมานะครับได้พุธราหูนะครับพุธราหูแปลว่าอะไรพุธหมายถึงคำพูดเอกสารสัญญาราหูหมายถึงความบิดพลิ้วคนมาอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับผมถึงบอกไงว่าคนอาทิตย์นะครับคุณปรารถนาส่งดาว15ดวง ตัวคุณนั่นแหละอัตตาหิอัตตาโนนาโถคนวันอาทิตย์นะไม่ว่าคุณใครนัดหมายอะไรกับคุณสัญญิงสัญญาสันว่าสันนั้นนะครับ ผิดหวังนะ คนวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้นะครับ คุณจะเจอคนไม่จริงใจคนว่าอย่างนั้นคนว่าอย่างนี้เขาจะบิดพลิ้วคุณและระวังคนใส่ร้ายทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่าวางใจคนถ้าต้องนัดหมายเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานให้มีสัญญามีมัดจำมีอะไรหลักฐานสักนิดนึงเพื่อป้องกันการบิดพลิ้วที่สำคัญอย่าค้ำประกันอะไรให้ใครอย่าออกหน้ารับรองใครและอย่าให้ใครยืมตังค์ ไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งกระดุมพระการเงินนะครับ ไปดูตำแหน่งกระดุมพระการเงินการเงินเปิดได้ดาวพฤหัสดาวเกตครับพฤหัสคือความสำเร็จเกตคือความโชคดีผมยังมั่นใจว่าคนวันอาทิตย์ คำทำนายของอาจารย์เบิร์ตยังยืนยันว่าคนอาทิตย์นะครับการเงินผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับ พฤหัสคือความสำเร็จคนอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับการเงินไม่ว่าจะไปกู้เงินทวงเงินลงทุนอะไรก็ตามนะครับคุณจะได้ผลตอบแทนที่เป็นเงินออกมาดีนะครับและได้อะไรเกี่ยวกับการเงินมากกว่าที่คุณตั้งใจไว้ด้วยซ้ำ นะอันได้มากกว่าเนี่ยเขาเรียกความโชคดี59คือความโชคดีข่าวดีเรื่องการเงินครับ โอเคไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักของคนอาทิตย์นะครับเปิดได้ดาวเสาร์ดาวเกตนะครับดาวเสาร์ดาวเกตแปลว่านะครับแปลว่าเก่า ความรักของคนอาทิตย์นะครับใครที่ความรักไม่ดีใครที่ความรักแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายผมแนะนำนะครับ 1. ให้เอารูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวหรือของความรักมาดูมาใส่กรอบมาอะไรก็ได้ 2. เปิดเพลงเก่าๆก็บอกว่ามันจะดีนะครับช่วยเรื่องความรักนะครับ โอเคไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมะการงานนะครับตำแหน่งกรรมะการงานเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวอังคาร1 3คนวันอาทิตย์นี่แปลกพอหยิบไพ่อะไรเกี่ยวกับงานกับเงินนะจะมีเรื่องของหักหลังเข้ามาเกี่ยวตลอด1กับ3คือความหักหลังคนวันอาทิตย์นะครับระวังศัตรูระวังคนหักหลังระวังคนบีบพลิ้วเรื่องการงาน นะครับระวังคนไม่ซื่อสัตย์ ไว้ใจใครไม่ได้ทั้งเรื่องการเงินและเรื่องการงาน ผมย้ำอีกทีนะไพ่ยังเปิดมา13นะครับไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับยังย้ำว่าถ้าทำงานอย่าให้ใครออกหน้าแทนเดี๋ยวเขาจะแย่งลูกค้าคุณถ้าทำงานเขาจะทำให้คุณผิดพลาดผิดหวังถ้าคุณไม่ลงไปทำเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับตำแหน่งลาภะโชคลาภเปิดได้ดาวจันทร์ดาวเสาร์27 27คือความไม่สมหวังก็แสดงว่าโชคลาภคนวันอาทิตย์มีน้อยมันก็แง่แหละคนวันอาทิตย์มันไม่ได้เกิดมาเพื่อโชคลาภมันเกิดมาเพื่อเหนื่อย นะครับ นี่คือดวงโดยรวมของคนวันอาทิตย์ครับ ไปคนวันจันทร์เลยครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอไหว้โหราพยาพิเภกเทวดาพระจันทร์อาจารย์ประภาพรสัพไพ่15
ค่ะ
ครั้งครับคนวันจันทร์กำลังตามอาทิตย์ไปติดๆนะครับดวงชะตากราฟชีวิตกระดกขึ้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับตนุกดุมพะสหัชชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกัมมะลาภะ วินาศนะครับตำแหน่งตนุคือตัวเรานะครับคนวันจันทร์ไปดูไพ่ใบที่1ครับตนุนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสศุกร์ครับอาทิตย์คือสิ่งที่คุณตั้งใจพฤหัสคือความสำเร็จศุกร์คือการเงินครับก็ไพ่ใบนี้นะครับคนวันจันทร์นะครับจะมีอะไรใหม่ๆจะมีโอกาสดีๆจะมีช่องทางดีๆในการหาเงินจะมีช่องทางดีๆเรื่องดีๆเกี่ยวกับการเงินนะครับหรือว่าจะไปทำอะไรเกี่ยวกับการเงินลงทุนค้าขายไปกู้ไปยืมไปทวงหนี้ไปขอความช่วยเหลือการเงินเนี่ยมันจะไปในทางที่ดีแนวโน้มมันดีมันมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับแปลอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
นะครับไปดูไพ่ใบที่2นะครับตำแหน่งกระดุมพระการเงินนะครับกระดุมพระได้ดาวอังคารดาวอังคารแปลว่าปากกัดตีนถีบเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน
ค่ะ
นะครับแต่อังคารนั้นอังคารเนี่ยในดวงชะตาถือว่าเป็นราชาโชคนะครับเลข3อยู่ราศีพฤษภเป็นราชาโชคผมว่าคนวันจันทร์เนี่ยยังมั่นใจนะว่าการเงินดีการเงินดีและจะได้รับความช่วยเหลือถ้าคุณไปพึ่งขอความช่วยเหลือจากใครโดยเฉพาะคนผิวดำแดงคนรูปร่างสันทัดหรือเพศชายนะครับดาวอังคารเป็นการเงินการเงินของคนวันจันทร์สัปดาห์นี้มาเร็วแต่ก็ไปเร็วก็ดีกว่าไม่มามีแต่ไปโอเคนะครับไปดูคนเกิดวันไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักเปิดได้ศุกร์ราหูนะครับศุกร์ราหูคือคู่มัวเมาผมจะบอกคนวันจันทร์ว่านะครับความรักเป็นสิ่งที่ดีแต่รักได้แต่อย่าหลงความรักทำให้คนตาบอดคนวันจันทร์ช่วงนี้คุณตาบอดอยู่นะ ความรักบางครั้งคุณไม่กล้าพูดความจริงบางครั้งคุณไม่กล้าดุผัวบางครั้งคุณไม่กลัวผัวจะไม่พอใจสิ่งที่ถูกผัวไม่ทำคุณก็ไม่เตือน จำไว้นะต้องเตือนผัวทำอะไรผิดคุณต้องเตือนเข้าใจว่ารักผัวแต่ก็ต้องเตือนไม่เตือนกันเลยเดี๋ยวมันจะออกทะเลผมเตือนไว้นะผมเตือนไว้ก่อนนะครับเอาละนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมะการงานนะครับการงานเปิดได้ดาวจันทร์ดาวพฤหัสนะครับ2 5คนวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับระวังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับผู้ใหญ่กับลูกค้ากับหัวหน้างานกับผู้อาวุโส เพราะตัวคุณเองนั้นบางครั้งคุณทำงานเนี่ยคุณไม่ได้พกใจไปแต่คุณพกอารมณ์ไปบางวันอารมณ์ดีคุณก็ทำดีบางวันอารมณ์ไม่ดีคุณก็ทำไม่ดีนี่คือปัญหาของคนวันจันทร์เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ให้ใช้เหตุผลให้มากนะครับพูดกับลูกค้าก็พูดให้ดีเหมือนกันทุกวันไม่ใช่วันนี้อารมณ์ดีพูดดีวันนี้อารมณ์ไม่ดีพูดไม่ดีลูกค้าเขาจำนะเขาจำนะและเขาไม่ให้อภัยคุณนะเพราะทางเลือกเขาเยอะนะจำไว้นะครับ ไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับตำแหน่งลาภะโชคลาภเปิดได้จันทร์ราหูจันทร์ราหูคือคู่หนี้สินแต่พอมันตกตำแหน่งลาภะผมแปลว่าคนวันจันทร์จะมีโชคโดยเฉพาะคนวันจันทร์ที่การเงินไม่ดีจะมีโชคจะมีอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆคนอังคารเข้าประจำการครับ ตนุกดุมพะสหัชชะ พันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะวินาศนะครับอ่ะเราไปดูคนเกิดวันอังคารกันนะครับคนวันอังคารจุดต่ำสุดในดวงชะตาของคุณผ่านไปหรือยังยังแต่คุณไปถึง3แยกแห่งความเปลี่ยนแปลงถ้าคุณเลี้ยวขวาคุณดีขึ้นถ้าคุณเลี้ยวซ้ายคุณแย่ลง คุณอยากไปเลี้ยวขวาหรือคุณเลี้ยวซ้ายคุณรู้อยู่แก่ใจ
ค่ะ
คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีคุณจะเลี้ยวขวาถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงการไม่เปลี่ยนแปลงก็เหมือนคนอยู่กับที่ ไปดูใบไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุคนเกิดวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารไพ่ใบที่1ตนุเปิดได้ไพ่อะไรดาวอะไรก็คือไทยอันนั้นนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเกตนะครับ139 139หมายถึงความร้อนอกร้อนใจหมายถึงความเครียดความกดดันความกดดันกับความทุกข์ใจไม่เหมือนกันนะความทุกข์ใจคือเหมือนคุณเป็นแผลแล้วมันเป็นแผลอยู่เป็นเดือนแต่ความร้อนอกร้อนใจหรือความกดดันคือมันมาเป็นวูบและมันก็หายมันมาเป็นวูบและมันก็หายคนวันอังคารช่วงนี้เป็นอย่างนั้นแหละความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกจบเรื่องนั้นก็ไปเรื่องนี้ชีวิตคนวันอังคารค่อนข้างจะมีความเครียดความกดดันเข้ามาในชีวิตพอสมควรนะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งกระดุมพระการเงินครับการเงินของคนวันอังคารนะครับอังคารเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวราหู158นะครับ15ก็คือความสำเร็จตกตำแหน่งการเงินก็คือการเงินสำเร็จก็แปลว่าราหูคืออุปสรรคและหนี้สินคนอังคารได้เงินมาแทบไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยครับใช้หนี้ใช้สิ่งจำเป็นใช้หนี้ใช้สิ่งจำเป็นช่วงนี้การเงินตึงตัวมากครับคนวันอังคารนะครับตอนนี้บอกตรงๆว่าเหนื่อยไม่ได้เจ็บไม่ได้ตายไม่ได้การเงินของคนวันอังคารเป็นแบบนั้นนะครับและที่สำคัญคุณอย่าทำอะไรเสี่ยงนะ เช่นเงินมีอยู่จำกัดลองไปแทงหวยไหมลองไปเล่นการพนันไม่เผื่อมันจะได้มาไม่ได้นะห้ามทำอะไรเสี่ยงๆจำไว้นะครับคุณตายแน่158นี่ไพ่นั้นห้ามเสี่ยงนะครับทำอะไรต้องรอบคอบค่อยเป็นค่อยไปไม่เป็นไรได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับการเงินมันต้องช่วงนี้เหนื่อยนะครับ ไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งความรักปัตตานินะครับ ความรักเปิดได้ดาวอังคารดาวเสาร์นะครับ37นะครับ37แปลว่าทะเลาะเบาะแว้งนะครับคนวันอังคารช่วงนี้ความรักก็ขมึงตึงนะครับช่วงนี้เหมือนกับว่าคนหนึ่งพกดาบคนหนึ่งพกมีดนะครับอารมณ์มันบอกไม่ถูก ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเงินไหมนะบางบ้านนะพอการเงินไม่ดีความรักในบ้านกลับไม่ดีไปด้วยเกี่ยวไหมน่าจะเกี่ยวเหมือนกันนะผมว่านะครับโอเคไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมการงานครับ
ค่ะ
ตำแหน่งกรรมการงานเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวเกต19ก็คือความเครียดนะการงานก็เครียดเบื่องานก็เบื่อนะครับรายได้ที่ทำมาหากินทุกวันนี้ก็ไม่พอกับภาระจะทำยังไงคือเครียดกังวลไปทำงานก็ไม่มีความสุขนะครับไม่ใช่งานไม่ดีนะแต่มันเครียด <laughs> นะครับมันไม่มีความสุขกับการทำงานนะครับบางครั้งมันก็เหนื่อยมันก็ท้อนะครับโอ้ยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับการงานก็มีปัญหาด้วยนะครับไปดูไพ่ใบตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภโชคลาภนะครับต้องเปลี่ยนแปลงนะครับตำแหน่งโชคลาภเปิดได้ดาวพฤหัสดาวราหูนะครับโชคลาภมีน้อยนะครับยิ่งอยากถูกยิ่งไม่ถูกคนวันอังคารแปลกนะครับและช่วงนี้ถ้าใครมาชักชวนอะไรดีๆอย่าไปเชื่อ ระวังหลอก คนวันพุธนะครับวันพุธเข้าประจำการครับ อนุกดุมพะสหัชพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกัมมะลาภวินาศโอเคนะครับไปดูคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับไปดูไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุครับตนุคือตัวเราครับไปดูนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเกตไพ่นี้ซ้ำกับคนวันอังคารเป๊ะเลยเหลือเชื่อไหมฮะ เหลือเชื่อไหมครับ139คือความร้อนอกร้อนใจคือความเครียดคือความกดดันไพ่เดียวกันเป๊ะเลย คนวันพุธนะครับตอนนี้เจอแรงกดดันแรงกดดันจากเพื่อนแรงกดดันจากญาติแรงกดดันจากคนในครอบครัวแรงกดดันจากลูกค้าแรงกดดันจากเจ้าหนี้ อะไรที่เป็นแรงกดดันเขาเรียกความเครียด139ตอนนี้คนวันพุธเป็นอย่างนั้นแหละครับผมจะบอกคนวันพุธว่า จงอย่ากลัวแรงกดดันตั้งสติแล้วกลับมาแก้ไขทีละเรื่องโดยอย่าฟังคำคนอย่าแคร์ว่าคนคนนั้นจะมองคุณอย่างไร อดีตเราเคยผิดพลาดอะไรช่างมันแต่เราอย่าทำผิดซ้ำ ทำแบบเดิมจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมคุณจำไว้แค่นี้นะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวพฤหัสดาวราหูนะครับการเงินแบบพฤหัสราหูคือการเงินแบบหนี้สินการเงินแบบภาระคนมาพุธตอนนี้มีภาระเรื่องการเงินหาได้ก็มีภาระต้องใช้จ่ายมีทั้งภาระที่เป็นหนี้สินภาระที่เป็นครอบครัวและภาระประจำเดือน ช่วงนี้เหนื่อยจริงๆและก็เหนื่อยเหลือเกินยังมองไม่เห็นทางออกแต่ผมกำลังจะบอกว่าทางออกนะมีคุณตั้งสติให้ดีค่อยๆคิดมันไปได้นะครับคุณจำไว้นะครับคุณจำคำอาจารย์เบิร์ดไว้นะครับคนวันพุธนะครับทำแบบเดิมจะได้ผลลัพธ์แบบเดิม ทำแบบเดิมอย่าถามหาความสำเร็จอย่าถามหาความเจริญต้องเปลี่ยนจำไว้นะครับไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักครับตำแหน่งความรักเปิดได้เสาราหูนะครับเสาราหูคือคู่มิตรกันบางครั้งคนวันพุธนะครับจะปรึกษาหารืออะไรกับคนในบ้านเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้คำตอบที่ดี มีแต่แบบ เอาเลยดีเลยคือไม่ค่อยได้คำตอบที่ดีตามใจเธอตามใจเธอคือฉันต้องการคนปรึกษาฉันไม่ต้องการคนมาบอกว่าตามใจเธอคือฉันต้องการใครมายืนเคียงข้างฉันสักคนหนึ่งคนวันพุธเขาต้องการคนคนนี้ตอนนี้เขาอ่อนแอแล้วเขาก็เหนื่อยด้วยนะครับต้องการคนมา คอยให้คำปรึกษาคอยยืนเคียงข้างประมาณนี้ดีกว่านะครับโอเคนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมการงานนะครับตำแหน่งกรรมการงานเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสศุกร์นะครับ156นี่ก็ซ้ำนะครับ156หมายถึงความสำเร็จด้านการงานคนวันพุธสัปดาห์นี้ทำงานอะไรก็ตามจะสำเร็จตามที่ตั้งใจไม่ว่าจะขายของไม่ว่าจะไปพบลูกค้าไม่ว่าจะขายประกันไม่ว่าจะทำเสริมสวยตัดผมเย็บผ้าหรือทำงานประจำก็ตามจะสำเร็จตามที่ตั้งใจ ผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภตำแหน่งลาภะโชคลาภเปิดได้อาทิตย์จันทร์พุธไพ่1 2 4และชีวิตจริงตอนนี้1 2 4ทับกันพอดีเลย4คือพุธไพ่ใบนี้ย้ำว่าคนวันพุธนะครับย้ำว่าคนพุธนะครับ1จะมีดวงโชคลาภในสัปดาห์นี้และ2จะปลดหนี้มีเงินใช้ภาระต่างๆจะผ่านไปได้ครับ
ค่ะ ดี
โอเคนะครับไปดูคนเกิดราหูครับคนราหูครับจุดต่ำสุดในดวงชะตาของคุณผ่านไปแล้วตอนนี้ดาวที่เข้ารบกวนคุณคือดาวพุธเลข4ทำอะไรต้องระวังนะครับคนวันพุธนะครับไอ้คนราหูนะครับไปดูไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุนะครับตนุเปิดได้ดาวอังคารดาวมฤตยูเลข3เลข0ผมแปลเลข3ให้เลข0ได้ก่อนนะ30นะครับคนราหูสัปดาห์นี้นะครับระวังเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามาแบบไม่คาดคิด เรื่องเซอร์ไพรส์นี้เป็นปัญหาให้คุณต้องแก้ไข เรื่องที่2นะครับ30หมายถึงระวังหน้ามืดเป็นลมจะลุกจะนั่งระวังให้ดี
หน้ามืดจริงๆค่ะวันนี้เป็นลมไปแล้ว
นะครับ 30นะครับต่อมา30นะครับระวังเลือดออกจากของมีคม โอเคนะครับ ไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินนะครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรเป็นดาวธาตุน้ำเป็นดาวโภคทรัพย์การเงินของคนมาศุกร์สัปดาห์นี้นะครับใครค้าขายขายดีใครทำงานรับจ้างมีออเดอร์ ใครทำงานรับจ้างเรามีออเดอร์ใครขายของกินทำเครื่องประดับอาชีพบริการดีนะครับ แปลว่าคนราหูช่วงนี้สัปดาห์นี้การเงินตกธาตุน้ำดีเงินเข้ามากออกน้อยแน่นอน แน่นอนนะครับถ้าเงินเหลือมาทำอะไรฮะใช้หนี้ฮะ อย่าไปซื้อของอย่างอื่นใช้หนี้ก่อนเหลือมาแบ่งใช้หนี้เหลือมาแบ่งใช้หนี้เป็นลดดอกเบี้ยซะนะครับไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักครับความรักของคนราหูได้1 2 4อาทิตย์จันทร์พุธ1 2 4เป็นความรักแบบไหน1 2เขาเรียกคู่ผัวเมีย4เขาเรียกว่าการเดินทางก็บอกว่าผัวเมียทำอะไรด้วยกันจะดีนะครับคนวันพุธราหูนะครับไปทำบุญด้วยกันไปไหว้พระด้วยกันไปจ่ายตลาดด้วยกันซื้อทำอะไรร่วมกันบ้างมันจะเป็นการเสริมเฮงเสริมดังเสริมปังเสริมรวยชีวิตครอบครัวนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมะการงานการงานเปิดได้พระเสาร์ พระฤตยูเลข7เลข0คนราหูนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าเบื่องาน รู้สึกว่าเบื่องานรู้สึกว่าท้อแท้กับการทำงานรู้สึกว่างานนั้นปัญหามันเยอะนะครับผมจะบอกคนราหูว่าบางครั้งพักบ้าง70เนี่ยบางครั้งพักบ้างบางครั้งปัญหามันไม่ได้เยอะหรอกแต่เนื่องจากเราไปหมกมุ่นกับมันมากเกินไปทำให้เรานั้นรู้สึกว่ามันมีปัญหานะครับเรื่องที่1เรื่องที่2อย่านำคนอื่นเข้ามาร่วม ไม่ว่าเรื่องอะไรคนราหูถ้าคุณนำคนเข้ามาร่วมและมีปัญหาทันที70นะครับทำอะไรทำด้วยตัวเองถ้าต้องใช้คนอื่นจ้างอย่าร่วมเช่นขับรถไม่เป็นก็จ้างคนขับรถไม่ต้องนี่เธอมาหุ้นกับฉันมาฉันให้เธอขับรถอะไรฉันแบ่งกันอย่า อะไรทำให้เป็นจ้างอย่าเอามาร่วม มากคนมากความคนราหูทำคุณกับคนไม่ขึ้น ไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภโชคลาภเปิดได้ดาวพุธดาวศุกร์เลข4เลข6ไพ่ใบนี้แปลว่าโชคลาภมีทั้งสัปดาห์ซื้อเบอร์นิเคอินอยหังเสงดีได้เรื่อยๆ46เดินทางดีเดินทางเป็นเงินผู้จาเป็นทอง ไปดูคนเกิดวันพฤหัสครับคนพฤหัสครับไปดูไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุนะฮะไพ่ใบนี้ครอบคลุม1สัปดาห์นะครับตำแหน่งตนุ ดาวว่าไพ่นี่ศักดิ์สิทธิ์ไหม
ค่ะศักดิ์สิทธิ์สิคะ
คุณผมเปิดได้30ซ้ำกับคุณเลย
อ้าว
ไพ่ใบเดิมตำแหน่งเดิมไพ่มี69ใบสับแล้วสับอีกวางตำแหน่ง12ราศีออกใบเดิมออกตำแหน่งเดิม30คนพฤหัสนะครับฟังนะครับ30หมายถึงความกดดันสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดจะเกิดขึ้นกับคนพฤหัสและสิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นเป็นไปในทางเรื่องไม่ดีเข้ามาในสัปดาห์นี้2ระวังหน้ามืดระวังเลือดลม3ระวังของมีคมบาดทำให้เสียเลือด เหมือนเลยฮะ ผมไม่ได้เล่นกลนะสับไพ่ได้ใบเดิมเลยไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งกระดุมพระการเงินการเงินไปได้อาทิตย์อังคารพฤหัสการเงินแบบ135เป็นการเงินแบบมีอุปสรรคนะครับและที่สำคัญนะครับคุณอย่าไว้ใจใครเรื่องการเงินนะคนพฤหัสอย่าคิดว่าวางเงินก็เหมือนกันระวังเงินหายนะผมบอกไว้ก่อนนะ มีลูกน้องลูกจ้างอย่าให้ยุ่งกับเก๊ะเงินนะ135คือความไม่ซื่อสัตย์นะเรื่องการเงินและการเงินคนพฤหัสนะพึ่งพาใครไม่ได้ยามเราดีมีแต่คนมาพึ่งยามเราแย่หันหน้าพึ่งใครแม่งหันหน้าหนีหมดดูสิ บางคนคบกันดีๆนะครับยืมตังเราไปพอวันหนึ่งไม่ใช้เราหายหน้าไปเลยไม่มาให้พบเลยเผลอๆบางคนใส่ร้ายเราอีกหาว่าเราเป็นคนไม่ดี นะครับการเงินเป็นแบบนี้เลยครับคนพฤหัสจำไว้อย่าไปยุ่งกับใครเรื่องการเงินและสัปดาห์นี้การเงินก็ไม่ค่อยจะดีรายจ่ายก็เยอะไปดูไพ่ใบที่7นะครับตำแหน่งการงานนะครับตำแหน่งการงานตำแหน่งความรักนะครับความรักเปิดได้ดาวศุกร์ดาวมฤตยูดาวศุกร์หมายถึงความรักมฤตยูหมายถึงความว่างเปล่าความรักของคนวันพฤหัสนะครับบางครั้งมันก็ วางได้ทำใจได้นะครับคนพฤหัสโดยพื้นดวงไม่หวานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่รักคุณก็อาจจะเรียกร้องว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นเราเครียดอยู่เรากำลังหาเงินเรากำลังทำอย่างอื่นอยู่ไม่มีเวลามาใส่ใจแต่ นะครับแต่ คุณต้องแยกให้ออกระหว่างปัญหานอกบ้านกับในบ้านนะครับในบ้านบางครั้งนะครับความเป็นคนในบ้านมันก็ต้องใส่ใจกันบ้างนะครับคนพฤหัสนะครับใส่ใจกันบ้างนะครับนะโอเคนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมการงานนะครับการงานเปิดได้ดาวอังคารดาวพฤหัสก็ยังเป็นอังคารพฤหัสการงานแบบ35เป็นการงานแบบระวังเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายป้ายสีค้าขายระวังคู่แข่งตัดแข้งตัดขาและ35ทำงานอย่าวางใจลูกน้องจะเสียหาย35มีศัตรูขัดขวางเรื่องการงานมีคนทำให้คุณเสียหายเรื่องการงานนะครับไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้อาทิตย์จันทร์พุธนี่มันไพ่ใบเดิมกับดาเลย
อือฮึ
ไพ่ใบเดิมกันเลยอาทิตย์จันทร์พุธนะครับ1 2 4 1 2 4แปลว่าคนวันจันทร์คนวันพฤหัสนะครับโชคลาภเรื่อยๆสัปดาห์นี้คนพฤหัสเสี่ยงโชคซื้อลาภได้เดินทางดีแล้วถ้านัดหมายใครเรื่องการเงินต้องจ่ายหาได้ไม่ติดขัดครับโอเคไปคนเกิดวันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับไปดูไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุนะครับตนุก็คือตัวเรานะครับ ไพ่ใบที่1ไปได้พระเสาร์ครับตรงเป๊ะเลยนะฮะพระเสาร์คือความทุกข์ครับคนวันศุกร์ตอนนี้มีความเครียดเครียดแบบพระเสาร์จะต่างกับเครียดแบบพระราหูพระราหูเมื่อกี้ก็เรียกว่าความกดดันมาแวบหายมาแวบหายแต่พระเสาร์คือความทุกข์ที่กัดกินใจหรือความเครียดคิดซ้ำๆวนไปวนมาไม่สามารถสลัดความคิดนี้ออกได้มันคือความเครียดคุณกำลังกังวลกับเรื่องอะไรบางอย่างอยู่และคิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่นะครับคนวันศุกร์นะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินกระดุมพระนะครับการเงินเปิดได้พระอาทิตย์พระศุกร์นะครับ1กับ6คือคู่สมพลคนวันศุกร์นะครับสัปดาห์นี้นะไม่ว่าเรื่องการเงินคุณจะเป็นอะไรก็ตามให้คุณดิ้นรนและพยายามคุณจะสำเร็จ ถ้าคุณอยากได้เงิน 5,000 คุณไปดิ้นให้สุดแต่คุณจะได้ 5,000 ถ้าคุณอยากได้เงิน 10,000 คุณไปดิ้นแต่คุณจะได้ 10,000 เพราะ1กับ6คือคู่สมพลแต่ต้องดิ้นนะถ้าไม่ดิ้นไม่ได้นะอยู่เฉยๆเงินไม่มานะอยู่เฉยๆเงินไม่มานะเอาเถอะเหนื่อยแต่ได้แล้วกันนะครับไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักเปิดได้พระราหูความรักแบบพระราหูเป็นความรักแบบ ไม่ดีนะครับคนวันศุกร์นะครับ เหมือนแฟนคุณเนี่ยเหมือนคู่รักคุณเนี่ยเขาเป็นเหมือนพระราหูเขาทำตัวลอยเหนือปัญหา นะครับเขาเหมือนไม่เข้าใจหรือเห็นใจคุณมากเพียงพอนะครับหรือว่าเขายังไม่ การเงินต่างๆยังไม่ได้สำรวมหรือว่าประหยัดหรือคิดอะไรเหมือนที่เรากำลังคิดอยู่แปลได้หลายอย่างราหูนะครับโอเคไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมการงานนะครับการงานเปิดได้อาทิตย์อังคารเสาร์นะครับอาทิตย์อังคารเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูหมายถึงความกดดันปากกัดตีนถีบลำบากการงานสัปดาห์นี้ของคนมาสุขลำบากงานง่ายไม่มีงานง่ายๆได้เงินเยอะๆไม่มีช่วงนี้มีแต่งานลำบากต้องฝ่าแดดฝ่าดงกว่าจะได้เงินสักบาทปากกัดตีนถีบนะครับเหนื่อยเรื่องการงานด้วยครับ ต้องไปหาลูกค้าไกลเลยนะครับกว่าจะได้เงินกว่าจะได้งานสักอย่างนะครับไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับตำแหน่งลาภะโชคลาภเปิดได้เสาราหูเสาราหูคือคู่มิตรกันคนวันศุกร์มีดวงโชคลาภครับ ดวงเสี่ยงโชคของคนวันศุกร์สัปดาห์นี้ดีครับไปดูคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์ช่วงนี้ระวังไม่สบายนะครับโดยเฉพาะเรื่องกระดูกนะครับแล้วก็เป็นไข้นะครับไปดูไพ่ใบที่1นะครับตำแหน่งตนุตำแหน่งตนุเปิดได้อาทิตย์อังคารพฤหัสนะครับคนวันเสาร์สัปดาห์นี้ระวังลูกหลานบริวารในบ้านนะครับสร้างเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับ ช่วงนี้คนในบ้านแปลกนะครับฟังคนนอกบ้านไม่ฟังคนในบ้านคนวันเสาร์นะครับอย่าเอาเรื่องนอกบ้านเข้ามาในบ้านและอย่าเอาเรื่องในบ้านไปคนนอกบ้านนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงว่ามือที่3นะครับมือที่3ไม่ใช่เรื่องความรักนะครับแต่ปัญหากวนใจมาจากนอกบ้านทั้งนั้นเลยผัวเมียนะครับถ้ามีปัญหากันอย่าเอาคนนอกมาเกี่ยวข้องจำไว้นะครับ135ยังหมายถึงการหักหลังนะครับคนวันเสาร์สัปดาห์นี้จะเจอคนไม่ซื่อสัตย์คนไม่จริงใจนะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งกระดุมพระการเงินนะครับการเงินเปิดได้ดาวจันทร์ดาวเกตนะครับดาวจันทร์ดาวเกตแปลว่าตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนอื่นพอมาอยู่ตำแหน่งการเงินก็แปลว่าการเงินของคนวันเสาร์ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนอื่นคือหาตังค์ไม่ได้ใช้เอง แต่ต้องจ่ายกับภาระจ่ายกับลูกหลานจ่ายกับคนในบ้านจ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายหนี้จ่ายสินจ่ายผ่อนรถไม่ได้เอามาใช้จ่ายเองเลยช่วงนี้นะครับหาเงินตัวเป็นเกลียวตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนอื่น29ครับ ไปดูไพ่ใบที่ 7 ตำแหน่งปัตตานีความรัก ความรักได้ดาวจันทร์ดาวพุธ24 24 เป็นดาวคู่มิตรนะครับเขาบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับคนรักคุณเนี่ยนะครับเขาช่วยเหลือคุณเขาช่วยน้อยเขาทำอะไรได้เขาช่วยอันนั้นช่วยเรื่องเงินไม่ได้ก็ช่วยทำกับข้าวช่วยทำกับข้าวไม่ได้ก็ช่วยซักผ้าคือช่วยคุณเท่าที่เขาช่วยได้ความรักกลับมาเกื้อหนุนกันเป็นผัวหาบเมียคอนช่วงนี้ความรักดีครับ ไปดูไพ่ใบที่ 10 ตำแหน่งกรรมการงานนะครับการงานเปิดได้ดาวมฤตยูเลข0นะครับการงานช่วงนี้คนวันเสาร์นะครับไม่ค่อยดีอุปสรรคมากแล้วก็เบื่องานด้วยลางานหลายๆอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิดขายของไม่ได้ยอดตามเป้าเป็นเซลล์ขายรถขายประกันตอนนี้ก็โดนเจ้านายกดดันมากไม่ได้ตามเป้าช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการงานครับบอกใครก็ไม่ได้คนวันเสาร์นะครับทำดีก็เอาหน้าไม่เป็นแต่พอทำชั่วนายด่าทันทีนะครับไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภโชคลาภโชคลาภเปิดได้ดาวอังคารดาวศุกร์ไพ่ใบนี้คือไพ่โชคลาภครับศุกร์อังคารเป็นดาวคู่มิตรกันคนวันเสาร์จะมีโชคลาภในสัปดาห์นี้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุครับ นะครับขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ